สนับสนุนโดย Attitude Clinic Shine Your Attitude เผยความงามในแบบคุณ
มึงเป็นใครอ่ะ กูถามว่ามึงเป็นใคร มาทำอะไรห้องของกู
คือ เราชื่อตังนะ เราเห็นนายมีแผลเลยจะมาช่วย คือเราเห็นเสื้อนายเลอะเลือดแล้วก็นอนอยู่ตรงเนี้ย
แล้วมึงเห็นกูได้ไง
เราชื่อตังเว้ย เราเห็นนายผ่านกระจกอะ
กระจก คืออะไรวะ อธิบายให้กูเข้าใจดิ
คือ เงาในกระจกเราหายไปเว้ยแล้ว เรามองไม่เห็นเงาตัวเองอะ
3
แล้วเราก็เห็นเงานายแทนอะ
2 1มึงจะทำอะไรก็ทำเลยนะ กูไม่อยู่แม่งละ
กระจกของนาย เหมือนกับของเราเลยอะ
อะไรของมึงเนี่ย
ที่เรามาที่นี่เพราะว่า เรามองไม่เห็นตัวเอง แต่เราเห็นนายแทน เราเห็นนายกลัวมากๆอะ กลัวอะไรก็ไม่รู้ เรามีคืนหนึ่ง เราได้ยินนายสั่งปืน
มึงแอบติดกล้องในห้องกูเหรอ
เราไม่ได้ติดกล้องอะไรทั้งนั้นอะคือเมื่อกี้เราเห็นนายนอนเลือดอาบอยู่ตรงเนี้ยเราเลยจะมาช่วย
กูเพิ่งโดนแทงเมื่อ2 วันที่แล้วมึงจะเห็นกูตะกี้ได้ยังไง
2 วัน 2 วันอะไรวะก็เมื่อกี้
มึงเป็นโทษในแบบที่หาว่ากูฆ่าพี่เฟยใช่ปะ
อะไรของนายวะ
กูบอกแล้วไงว่ากูไม่ได้ทำอ่ะ ตำรวจก็มีหลักฐาน มึงเป็นโทษในแบบแฟนคลับพี่เฟยใช่ปะ
พี่ช่วยด้วยพี่
โอ้ยน้องโอ้ยนายมีปืนด้วย
ปล่อยกูดิ
ไหนน้อง โอ้ยน้อง
ครับ
ผมปืนทุกอย่างด้วยป่ะ
พี่ครับ
ยังไง
ผมขอบคุณพี่ๆมากเลยนะครับ
อ๋อยังน้อง
พี่นี่เป็นคนดีมากเลยนะครับผม คือผมขอคลิปพวกพี่ไปลงได้ไหม
คลิปยัง
อ๋อคือผมถ่ายคลิปแกล้งคนกันอยู่นะครับพี่
โอ้ยังจะอี
ขอโทษจริงนะกล้องอยู่ทางนี้ครับพี่
หรือว่าลอกเล่นกันได้กันเนี่ย หรือว่าแต่
ขอโทษด้วยนะครับอันนี้ก็ปืนผมเองครับ
โอ้เล่นไปเลยน้องเอ้ย ยังมีปืนด้วยมีอย่างด้วยเล่นกันไปเลย เออ
ขอโทษจริงๆนะครับ
ไปเล่นกันอีเนอะ
ครับขอโทษจริงๆครับ
มีปืนมีอย่างด้วยอ่ะ อันตรายอ่ะ
บอกไงกูไม่ได้ทำอยู่ไหน
นี่สรุปคือ มึงไม่ได้ทำอะไรเพื่อน แล้วทำไมมึงโดนแทงอ่ะ แล้วมึงโดนแทงเมื่อ2 วันก่อนจริงเหรอ ไม่ใช่ตอนเย็นเหรอ แล้วมึงจะปืนไปยิงใคร
ไม่ได้จะเอาปืนไปยิงใครซะหน่อย ผมแค่จะเอามาป้องกันตัว ผมขอคืนได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย ก็กูยังเห็นมึงบอกอยู่เลยว่าจะไปฆ่าคน
แล้วพี่เห็นผมได้ยังไง
ก็บอกแล้วไงว่าเห็นผ่านกระจก
ตลกแล้ว
กูพูดจริงอะ ถ้ามึงไม่เชื่อนะมึงก็ไปเชียงใหม่กับกู มึงจะได้เห็นว่ากูพูดจริง
จะให้ผมไปกับพี่ได้ยังไง ทั้งที่ผมยังไม่รู้จักพี่เลยเนี่ยนะ
นี่กูมาหามึงตัวเปล่านะเว้ย กูจะทำอะไรมึงได้วะ
ใครจะไปรู้อ่ะพี่ แต่ถามจริงๆนะ ถ้าพี่ไม่ได้จะมาทำอะไรอะ แล้วพี่มาทำไมวะ
ก็กูบอกมึงแล้วว่ากูเห็นมึงผ่านกระจก ก็เลยสงสัยว่ามันเกี่ยวอะไรกัน อีกอย่างนะกูก็เห็นมึงโดนแทงเลยจะมาช่วยนี่แหละ แต่มึงแม่งเอาปืนมาจ่อกูซะงั้น ถ้าถามจริงเหอะ มึงเอาปืนมาทำอะไรวะ
ไม่ได้จะเอาไปทำอะไรไม่ดีซะหน่อย
งั้นถ้าไม่ได้ทำอะไรไม่ดี ก็ไม่ต้องใช้เนาะ ถ้าอยากได้คืนนะ ก็ไปหากูที่เชียงใหม่ มึงจะได้เชื่อว่ากูพูดจริง
อะไรของพี่วะ
มีอะไรก็ทักมาแล้วกันนะเดี๋ยวกูกลับละ เห็นมึงไม่ได้เป็นไรกูก็ สบายใจละ ไปกันนะ
เอ้ยมึงเปิดคอร์ดเพลงนั้นให้กูหน่อยดิ เพลงของ Just Improvise อ่ะ เพลงกลัวจีบเธอไม่ทัน
พวกมึง กูขอโทษนะเว้ยที่ผิดสัญญา เดี๋ยวเย็นเนี้ย กูจะไลฟ์สดบอกทุกคนเลย ว่าเพลงเนี้ย กูกับมึงเป็นคนแต่ง แล้วกูจะโปรโมทวงเราด้วย แต่มันก็จะแปลกๆหน่อยนะ ถ้าวงตังเมอ่ะจะมีแค่ตังเล่น หรือจะไปไลฟ์สดเปิดหมวกแบบที่น้ำเหมยมันอยากให้ทำก็ได้นะเว้ย ไปในฐานะวงตังเมอ่ะ พวกมึงอ่ะ กูยอมแล้วเว้ย อะไรก็ได้เลย กูแค่อยากจะขอโทษพวกมึงจริงๆ
ดูผมมึงดิ นี่ยังไม่เลิกเป็นโรคดาราอีกเหรอ ทำไมไม่จัดผมบ้าง ส่องกระจกบ้างปะเนี่ย อืม กูยังไงก็ได้เลยอะ แล้วแต่เอมีมันเลย
ไม่อะ กูจะไม่หายโกรธมึง ถ้ามึงไม่ยอมให้กูโซโล่
โอ้
ไอ้เมฆ กูตกใจหมดอะ นึกว่ามึงจะไม่คุยกับกูแล้วจริงๆ
มันต้องมีทรงหน่อยดิ
เออ เก็บทรง
กูแค่รำคาญไอ้เหมยเหอะ
เอ้า
มันตื้อให้กูคืนดีกับมึงอยู่นั่นแหละ พอใจมึงยัง
พอใจแบบสุดๆเลย
เออ ดี
งั้นเย็นนี้มึงจะไลฟ์กันใช่ปะ
อืม มึงว่าไงอ่ะ
แล้วกูเคยกลัวที่ไหนวะเพื่อนหึ
โอ้
หายโกรธแล้วนะ
เออ หายแล้ว
เออขอโทษด้วย เล่นนี้มึงเล่นเลย
ซ้อมซ้อมซ้อม
เดี๋ยวมึงดีดคอร์ด เดี๋ยวกู ตีคอร์ด
ดูโอเหรอ
เออดู เอานะ one two three go เฮ้ย
เฮ้ยตัง
อะไร
ไม่ส่องกระจกเหรอวะ
เฮ้ยมึงจะทำอะไร
อยู่เฉยๆคือมึงเกลี่ยกันแดดไม่ทั่วเนี่ย ดูดิ โห เออ เนื้อบางดีว่ะ ซึมเร็วด้วย นี่มึง ใช้ของอะไรอยู่เนี่ย อะไรเริ่มเก๊กทำไมเนี่ย
เออไปก็ได้เว้ย
เออไปเตรียมไลฟ์ได้แล้ว
มาแล้วมาแล้ว รอนานปะ
ไม่นานอ่ะ
เออพวกมึง เดี๋ยวจะมีรุ่นน้องที่กูรู้จักมาดูอ่ะ พวกมึงโอเคปะ
กูโอเคนะ สบายสบายอ่ะชิว
เฮ้ยใช่รุ่นน้องจากที่ลำพูนคนนั้นปะ
ๆฮะ รุ่นน้องจากที่ลำพูน มึงไปคุยกับคนอื่นตอนไหนเนี่ย
เฮ้ยพวกมึงเตรียมตัวกันเถอะ แซวอยู่นั่นแหละ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะแล้วมึงอะพร้อมยังกูจะกดไลฟ์ละ
กรุณานะครับผมห้ามถ่ายนะครับผมครับ
เลือดออกหัวเต็มเลยดูดิ เฮ้ยเนี่ยซูมเห็นชัดเลย
พอก่อนนะครับ
แล้วเด็กนักเรียนโอ้ เพราะใครอ่ะมีเด็กไหมเนี่ย ตายเปล่าอ่ะ
แป๊บนึงนะเว้ย
และเข้าสู่ไลฟ์เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับทุกคนพวกเราวงตังเมนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเพลงแต่งของพวกเรานะครับผมชื่อเพลงว่าอาจจะเป็นครับผมก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ ไปฟังกันครับ
สู้
เรามองไม่เห็นเงาตัวเองอะสามแล้วเราก็เห็นเงานายแทนอะสอง
เรื่องที่นีโอฆ่ารุ่นพี่
เฮ้ย
Attitude Clinic Attitude ปุ๊บ สิวหายปั๊บ
กูก็ไม่รู้ควรจะถามมึงดีป่ะนะแต่กูอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือผมเจอพี่ไฟครั้งแรกที่ชมรมกีตาร์
เฮ้ยนี่มันผัวหรือเมียพี่เฟยกันแน่วะ
นีโอ พี่เรียกผมมามีอะไรเปล่าครับ
ทุกๆอย่างเลยพี่ทำให้อะ ไม่ชนะใจเดียวบ้างเหรอ
แล้วผมเคยขอแล้ววะพี่ พี่เลิกยุ่งกับผมเถอะ ขอร้อง